คู่เลขศาสตร์91 ส่งผลดังนี้ค่ะ มีสติปัญญาดีนะคะ ฉลาดหลักแหลม มีความสุขุมรอบคอบค่ะ มองการไกล มีวิสัยทัศน์นะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบการปฏิวัติให้ทันยุคทันสมัยค่ะ มีบุคลิกภาพที่ทันสมัยนะคะ แต่งตัวโก้ภูมิฐานดูดีมีสไตล์ รสนิยมดีหรูหรา ความสามารถโดดเด่นเด่นดังค่ะ มีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะคะ ชอบเข้าสังคม ไปอยู่ที่ไหนนะมักจะเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็วในสังคมนั้นนะคะ ได้รับเกียรติ เป็นเลขที่ให้คุณด้านการงานนะคะ มักจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างรวดเร็วค่ะ ได้เป็นหัวหน้าตำแหน่งงานขึ้นไวยศตำแหน่งขึ้นไวนะคะ มีตำแหน่งใหญ่ในหน้าที่การงานค่ะ หรือหากทำธุรกิจกิจการก็มักจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูค่ะ ชอบศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะ มีกำลังใจเข้มแข็งโดดเด่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง มักเลื่อมใสในศาสนานะคะ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเลขนี้มักจะชอบทำบุญถือศีลภาวนาอยู่เสมอ มีลางสังหรณ์แม่นยำค่ะ หมายเลขนี้นะคะจะเหมาะกับงานราชการค่ะ ติดต่อพบปะกับผู้คนนักประชาสัมพันธ์นะคะ ดารานักแสดงบุคคลที่มีชื่อเสียง งานกิจการต่างประเทศค่ะ ไฟฟ้าแสงสว่างจิวเวลรี่ค่ะ